สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับ คลิปนี้นะเราจะมา unbox นี่กล่องนี้กันนะครับหนึ่งต่อร้อย Blade King นั่นเองครับ เป็นงานของค่าย SNAA นะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็มาพบปะเพื่อนๆนะครับ ลงคลิปกันแบบน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็มีงานประจำที่แบบค่อนข้างยุ่งนะช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไอ้ตัวนี้ทิ้งไว้อยู่นะนะครับ เจ้าตัว Star Glory นะ Star Glory ตัวนี้ผมต่อเป็นตัวที่สองเสร็จแล้วล่ะนะครับ แต่กำลังติดดีคอน้ำนะครับผมเพราะว่า สองตัวนี้ Glory เนี่ยที่ต่อเป็นตัวที่สองเพราะว่าไอ้ตัวแรกนะผมต่อเป็นใส่ริ้วเป็นสีทองนะแล้วก็ตัวที่สองนี่ใส่ริ้วเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันนะครับเผื่อเพื่อนๆที่อยากจะประกอบว่าเออเออสีไหนดีสีไหนสวยอะไรเงี้ยจะได้มาดูกันนะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้าตัว Glory เนี่ยตอนนี้ก็กระแสมันเริ่มซาซาไปแล้วนะครับซาซาไปซะหน่อยแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ยังต้องการอยู่เหมือนกันนะครับก็ช่วงนี้ไม่ได้ประกอบอะไรมากก็ยังไงเดี๋ยวมาป้ายยากันก่อนละกัน <laughs> นะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของ pre-order หน้าโดนนะครับก็คือตอนนี้มีมีเจ้าตัว Oracle นะครับ Oracle ที่เป็นงานของค่าย Sao Workshop นะครับผมก็ค่ายเดียวกับเจ้า Redeem นะ Oracle เนี่ยกำลังกำลังจะออกมานะครับผมแล้วก็มีของทางด้านมอเตอร์นิวเคลียร์เนี่ยกำลังก็กำลังมาของนาจานะครับผมแล้วก็มีของค่ายฮิโมเชียนฮิโมเชียนนี่ก็กำลังเปิด pre กันอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตละกันนะครับแม้แต่อัปเดตก็ไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้า Blade King ตัวนี้กันสักหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างที่เราจะได้นะครับผมเพื่อเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นะครับว่าจะซื้อเจ้า Blade King ตัวนี้ในกล่องนี้มันได้อะไร detail เป็นยังไงนะครับรายละเอียดในกล่องนี้มันได้อะไรบ้างก็มาประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆแล้วกันนะครับโอเคนะวันนี้ขอดูแค่ในถุงผ่านๆแล้วกันนะว่ามันมียังไงมันก็พอจะเห็นอยู่นะครับผมผมขอเนี่ยไม่แกะแล้วกันเดี๋ยวขอเคลียร์เจ้าตัว Eternal Star Glory ให้เสร็จก่อนนะก็จะได้มาแกะแล้วก็ประกอบทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลยครับโอเคครับมาดูในส่วนของ box art กันก่อนเลย box art คือสวยมากนะครับคู่สีของเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสีสันของพระเอกนะครับของกันดั้มเลยนะครับสีน้ำเงินขาวเหลืองแดงนะครับเป็นโทนสีที่ ที่เรียกว่าลงตัวเลยแล้วกันนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์อะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าจากที่ดูนะครับสัญลักษณ์เนี่ยมันจะมีอันนี้เจ้าเจ้าเจ้าตัวนี้ชื่อ Blade King ใช่ไหมนะฮะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ สามสี่ อันเนี่ยเนี่ย ผมว่าอาจจะมี ตัวอื่นๆนะครับอีกสักสามตัวแล้วก็จะมีตัว King อีกตัวหนึ่งตัวแบบราชาอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของของดาบเนาะนะครับอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Blade King ตัวนี้แหละนะครับก็ลุ้นๆแล้วกันนะว่าค่ายนี้เขาจะทำออกมาอีกหรือเปล่านะครับอาจจะมี Blade King กัน King อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะดูตัว box art กันก่อนนะครับด้านหน้านี่คือสวยงามมากนะครับดูสิ อ่ะมีดาบเล่มยาวๆสวยๆนะครับ Blade King นี่ก็เหมือนแบบ เทพแห่งดาบราชาแห่งดาบอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ ด้านล่างนะครับจะมีคำว่า Blade King นะครับ วาย อาร์ ศูนย์ สอง นะครับ วาย อาร์ ศูนย์ สอง นี่ย่อมาจากอะไรไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะมี วาย อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ อะไรประมาณนี้นะครับ คิดว่านะคิดว่านะอันนี้ก็จะเป็นค่ายของเขานะครับ SNAA นะครับ อ่ะด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นเหมือนหน้า box art นะครับ มาดูด้านข้างกล่องกันบ้างนะครับด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหอุปกรณ์เยอะมากๆเลยนะครับที่ให้มานะฮะ เนี่ย รูปแบบของตัวหุ่นนะครับ กล่องด้านนี้นะครับก็จะเป็น action ต่างๆนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มนะตัวนี้นะสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่า box art ค่อนข้างสวยนะ box art ค่อนข้างสวยแล้วก็กล่องเรียกได้ว่าสวยงามเงานะครับคมดีนะครับใครเก็บกล่องนี่ก็คือ เท่เลยตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในกล่องกันนะครับ อ่ะทุลักทุเลนิดนึงนะครับกล่องมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ กล่องเขาจะเป็นแบบสไลด์ออกด้านข้างนะครับผม มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับกล่องมันจะสไลด์ออกด้านข้าง อ่ะเดี๋ยวรอสไลด์ออกก่อนอึ๊บ เนี่ย ก็จะ ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับไม่แน่นกล่องเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องนี้มันได้อะไรบ้างนะครับ นับถุงก่อนละกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีอยู่สิบสี่ถุงนะครับสิบสี่ถุงใหญ่นะฮะ แล้วก็มีดีคอน้ำนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ แล้วก็คู่มือนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีละถุงกันเลยครับ มาดูที่ decal น้ำกันก่อนนะครับ decal น้ำเนี่ยก็แผ่นไม่ใหญ่นะนะครับ detail น่าจะไม่เยอะมากนะครับผมก็เป็นแผ่นพอดีพอดีฝ่ามือนะครับผมแล้วก็ มี decal ที่สำหรับจะติด บริเวณ Action Base ด้วยเอออันนี้โอเคใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับติดตามส่วนที่เป็นเรืองแสงต่างๆด้วยหนึ่งแผ่นนะครับก็พอประมาณนะพอประมาณนะครับ ในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือทำเป็นเล่มมาแบบสวยงามเลยนะครับ เป็นเล่มนิตยสารเป็น book นะแบบว่าสวยๆเลยนะครับผมในนี้ก็จะอ่าโอเคนับแผงก่อนละกันนะครับผม มีกี่แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก แผง หนึ่ง Action Base แล้วก็มี decal น้ำแล้วก็สติกเกอร์นะครับสองแผ่นนะครับ ยี่สิบหก แผงก็ถือว่าพอสมควรนะเอาการเอาการนะครับ นี่คู่มือทำมาดีเลยนะครับ ส่วนหัวใช้กี่แผงใช้แผงอะไรบ้างมีบอกด้วยนะครับถือว่าเป็นคู่มือที่ดีมากนะครับส่วนลำตัวใช้กี่แผงมีแผงอะไรบ้าง โอเคเลยนะครับ ก็เห็นมีแชร์กันมานะว่ามันจะมีชิ้นส่วนต่างๆที่แบบว่าขั้นตอนการประกอบเนี่ยที่มันผิดๆอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับใช้ประสบการณ์ในการต่อก็น่าจะพอพอเดาได้พอเดาได้เนาะ ประมาณนี้นะครับก็เล่มค่อนข้างหนาอยู่นะด้านหลังเนี่ยจะมีไกด์ของการติด decal ให้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นภาพสีเลยสวยงามมากสวยงามมาก เป็นคู่มือที่ทำดีมากๆชิ้นหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า SNAA เนี่ยมันก็ก่อนหน้านี้ผมเคยต่อตัว Hunting Falcon มาถือว่างานคมดีใช้ได้นะครับผมอ่าดูดูดูสวยขนาดไหนนะครับก็ดูเอานะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนี่นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับอ่ะไปดูถุงแรกกันเลยนะครับ ถุงแรกที่หยิบมาได้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองสด มันเป็นสีเหลืองที่ไม่ใช่เหลืองแบบเหลืองสดอ่ะเขาเรียกแบบเหลืองอมส้มนะออกมาเหลืองเหลืองออกเหลืองส้มๆอ่ะเหลืองจีวรพระนะครับ นี่ ดูผ่านถุง นะดูผ่านถุงนี่ <laughs> มองเห็นอยู่นะเป็นแผง N นะครับผมอันนี้แผง N เนี่ยก็จะมีเป็นแผงเบิ้ลคู่นะที่อยู่ด้านในนี้นะครับ ซึ่งจากที่ผมมองดูประเมินด้วยสายตาในงานคือคมมาก นะงานสวยมากคมมากแล้วก็ นี่มีชิ้นที่แบบโคตรเล็กมาด้วยอย่างชิ้นยี่สิบสี่เนี่ย เวลาประกอบต้องระวังเสี่ยงหายนะครับเวลาตัดเนี่ยเด้งหายเลยหรือไม่หรือไม่ก็ลืมนะลืมคาอยู่ในแผงอะไรประมาณนี้นะครับ อืม เป็น undergate ไหมยังยังไม่เห็นว่าเป็น undergate เท่าไหร่ชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับก็น่าจะฝังเป็น detail ต่างๆที่อยู่ในตัวหุ่นนะก็จะไม่เป็น undergate เท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ แผงที่สองนะครับแผงนี้จะเป็นสีเงิน สีเงินตัวนี้ไม่ได้เป็นสีเงินแบบสวยๆเท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นสีเงินแบบว่าทำสีมาให้นะครับจะเป็นสีเงินแบบของลุงบัน นะ สีเงินแบบของลุงบันมันก็ยังมองดูว่ามีคลื่นลายหินอ่อนอะไรอย่างนี้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าพลาสติกไม่เรียบนะครับพลาสติกเรียบดีนะครับผมแต่ว่ามันก็ถ้าสีแบบนี้มันก็จะมีขึ้นๆแบบนี้แหละ นะครับ ตัวนี้เป็น undergate ไหม อืมอ่าเป็น undergate นะครับ เท่าที่ดูก็มี undergate อยู่บ้างนะครับผมอันนี้เป็นแผง A นะครับ ก็จะเป็นแผงเบิ้ลสองแผงเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแผงในส่วนของสีเงินนะครับ อ่ะ detail งานค่อนข้างดี แต่ก็ยังมีลายหินอ่อนให้เห็นอยู่นะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นแผงนี้ละกันนะครับ อันนี้จะเป็นแผงที่เขาบอกว่าเป็นดาบ Red Sword Red Sword อันนี้ดาบจะค่อนข้างยาวนะประมาณโอ้โหยาวเหมือนกันนะเนี่ย ยาวกว่าฝ่ามือผมนะครับ ตัวนี้เขาจะมีใบดาบ อันนี้จะเป็นใบดาบนะ ใบดาบมาให้สองแบบนะครับ ก็คือ ดาบที่เป็นรูปแบบพาสใสสีแดงนะครับพาสใสสีแดงเนี่ยจากจากที่ผมมองด้วยสายตาคือสวยงามแล้วก็คมใสดีนะครับ ยาวๆแบบนี้นะครับ สีแดงแล้วก็สีเงินนะครับนี่สองชิ้นนะฮะ อันนี้จะเป็นการประกบกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นดาบ น่าจะเป็นดาบสี่เล่มนะครับสี่เล่มนะ สีแดงสองสีเงินสองนะครับ สามารถ เลือกประกอบกันได้เลยว่าจะเล่นสีไหนนะก็อาจจะเป็นสีแดงเล่มหนึ่งนะครับ สีเงินเล่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ มา ชิ้นนี้นะครับจะเป็นแผงสีเทาเข้มนะครับ จะเป็นในส่วนของโครงในนะ โครงในเนี่ยดู detail ของมัน ก็ถือว่าคมดีแล้วก็ ชิ้นงานที่เขาฉีดออกมาเนี่ยคือ คือจัดว่าโอเคอยู่นะใช้ได้นะครับ ผมไม่ได้มีเศษขี้พลาสติกอะไรนะครับ ก็เป็นงานที่แบบว่ามี detail ที่มีคุณภาพดีมากๆนะครับค่ายหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับ SNAA นะครับ ประเมินจากงานตัวก่อนที่เขา ที่เขาออกมานะครับ แล้วก็ตัวใหม่นี้ด้วยนะครับ จากที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็มี เอ่อไม่ค่อย undergate เท่าไหร่เนาะมีมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ไม่ถึงกับว่า undergate แบบ เยอะขนาดนั้นนะครับ อืมอันนี้ในส่วนของโครงใน อันนี้น่าจะไม่มีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันมันอยู่ในโครงในเนาะนะครับ อาจจะ อาจจะบังอยู่อาจจะบังอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงส่วนชุดเกราะละกันนะ ว่าจะเป็น undergate หรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นแผงสีเทานะครับ อ่ะถุงต่อไปนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นเกราะหลักของเขาเลยนะครับ โทนสีมันจะไปคล้ายๆพวก เอ่อ Double O Seven Sword อะไรอย่างนั้นนะฮะโทนสี เหลืองน้ำเงินขาวแดงนะโทนสีพระเอกนะครับ ดู detail เขา คมมากคมมากถือว่า detail นี่คือใส่มาดีนะครับ แล้วก็คมมากๆด้วยนะครับ อืม สีสันของสีนี้ก็โอเคนะใช้ได้ใช้ได้นะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ อืมเป็น undergate หรือเปล่านะ อ่า undergate undergate นะครับเนี่ยชุดเกราะด้านนอกเป็น undergate เห็นไหมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นแผงสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของโครงในอีกแผงนะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของอ่าโครงในขาแขนอะไรแบบนี้นะครับนี่นี่ส่วนของขาต้นขาส่วนน่องนะครับ ก็ detail ของโครงในก็โอเคนะ ค่อนข้างดีค่อนข้างสวยนะครับ นี่ อืม สวยดีสวยดีสวยดีใช้ได้ใช้ได้นะครับ นี่อันนี้มีสองแผงนะครับถุงนี้นะครับถุงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินอีกหนึ่งแผงนะครับ อ่าเป็น undergate ด้วยนะอันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของมือ มือที่มีมาให้นะครับก็จะเป็นมือกำหนึ่งคู่สองคู่มือแบสองคู่นะครับเออมือให้เยอะมือให้เยอะนะเนี่ยแผงนี้คือมืออย่างเดียวนะครับ อืม สีน้ำเงินก็น้ำเงินเข้มเลยนะตัดเส้นไปก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ก็โอเคโอเคสวยอยู่นะครับ แหมอยากจะประกอบซะแล้วสิต้องรีบเคลียร์เจ้าตัวกอรี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับอันนี้จะเป็นแผงสีหลักของเขาอีกหนึ่งสีนะครับ นี่ดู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  คมจริงๆนะนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแบบคมดีเลยอะ งานจีนทุกวันนี้ไม่ได้มีโค้งมนอะไรมากนะครับก็คือจะเป็นแบบเหลี่ยมๆคมๆสวยๆเลยนะนี่ดูหลังมือเขาดิ โอ้โห จัดได้ว่าเด็ดจัดได้ว่าเด็ดตัวนี้นะครับก็ เป็น undergate ด้วยเป็น undergate ด้วยนะครับนี่ดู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  โอ้โห ได้การได้การนะครับอ่ะอันนี้แผงสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีขาวอีกหนึ่งแผงนะครับก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินนะถุงนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับนี่เกาะตรงช่วงกระโปรงอะไรแบบนี้นะครับ นี่ detail สวย detail สวย อืมอืมโอเคโอเคสวยดีนะครับ ถุงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ part ใสกันดูบ้างนะครับ part ใสเนี่ย จะเป็นในรูปแบบของพวกริ้วต่างๆในตัวดาบของตัวหุ่นนะครับนี่ใสแล้วก็สวยมากนะครับสีจะเป็นออกสีเขียวมรกตนะครับนี่สีเขียวมรกตเลยนะนะครับ เป็นดาบของ Blade king นั่นแหละนะครับผมเออโอเคเลยสวยดีนะครับ สวยดีแล้วก็ใสดีนะครับเป็นแบบ part ใสที่มันมันใสวิ้งเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแผงนะครับอันนี้จะเป็นแผงสีเทา เทาอ่อนๆนะครับไม่ใช่สีขาวนะอันนี้นะครับ เป็นเทาอ่อนๆนะฮะ อ่าเป็นส่วนของเขาบ้างนิดๆหน่อยๆอ๋อมันมีสีเทาด้วยนึกว่าจะมีแค่สีขาวนะครับมีสีเทาอ่อนๆด้วยนะครับ ก็ก็ดีนะครับก็จะช่วยแบบว่าเพิ่ม detail รายละเอียดให้ตัวหุ่นของเรานะครับให้มันแบบสีมันต่างขึ้นมาหน่อยนะครับตัดกันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สองแผงนะครับ แผงนี้นะครับก็จะเป็นแผงสีแดงเล็กๆนะครับผมแล้วก็สีเหลืองอีกนิดนึงนะครับสำหรับแผงตัว M นะครับตัว M แล้วก็ตัว O นะฮะสีเหลืองเนี่ยเขาจะไม่เหลืองแบบเหลืองของบันไดนะจะเป็นเหลืองออกเหลืองอมส้มนะครับเหลืองออกจีวรพระนะครับ ก็ มันจะเด่นหรือเปล่าวะน่าจะเด่นแหละนะครับผมอืมอันนี้ก็เป็นสีแดงสีแดงนี่ถือว่า แดงก็ไม่แดง ไม่แดงเหมือนของบันไดเท่าไหร่นะครับ เป็นแดงแบบแดงมืดๆอ่ะแดงเข้มๆขึ้นมาหน่อยนะครับ บอกไม่ถูกว่ะ <laughs> นะครับ แต่สีเหลืองผมว่าสวยนะ ผมว่าสวยนะ น่าจะเด่นดีนะครับ แผงนี้จะเป็นแผงโครงในอีกหนึ่งแผงนะครับ เอ่อมีโครงในบ้าง แต่ว่ามันเป็นปืนอ่ะ มีส่วนที่เป็นดาบเป็นปืนนะครับผมนี่ เขาก็มีปืนเหมือนกันนะถือว่าจะเป็น Blade king นะครับ เป็นเป็นดาบที่สามารถแปลงเป็นปืนได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายจะเป็นใหญ่ ๆ เลย โคตรอลังการนะครับ แสดงว่าตัวนี้ น่าจะใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะ เนี่ยแค่ Action Base เนี่ยใหญ่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะฮะ แล้วติด detail เข้าไปนี่น่าจะสวยมากเลยนะครับนี่ ก็ Action Base ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ทำไมฐานมันใหญ่จังวะ ใหญ่มากๆเลยนะครับ เนี่ย อืม โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเจ้า Blade king เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงครับสำหรับ Blade king นะครับจากที่ดูตัวงานผิวงานต่างๆแล้วนะครับ งานถือว่าทำออกมาได้ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยด้วยนะครับ detail รายละเอียดต่างๆของตัวชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องลายต่างๆของ panel line นะครับ สีสันต่างๆเนี่ยคือ คือสุดยอดนะ ถือว่าเข้ากันดีนะครับ คู่สีที่ออกแบบมานะครับ ก็เป็นสีของหุ่นพระเอกนะครับ ก็เหมือนพวก ดับเบิล โอ เซเว่น Sauce อะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็จะมีส่วนที่เป็นสีเหลืองน้ำเงิน ขาวแดงนะครับ ก็จะมีสีเทาอ่อนๆนะครับ แกมเข้ามาหน่อยแล้วก็ตัดด้วยโครงในนะครับที่เป็นสีเทาเข้ม ถือว่าถือว่าเป็นคู่สีที่ลงตัวมากๆนะครับผม detail ต่างๆให้มาดีนะครับ สวยแล้วก็ของแถมต่างๆ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Action Base เองนะครับผมแล้วก็ตัว decal น้ำเองนะครับที่มีมาให้นะฮะ decal น้ำเนี่ยไม่เยอะนะ ดูอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะ ก็ detail จะไม่จัดมากนะครับ ใส่ใส่เข้าไปก็น่าจะ พอประมาณนะ ดูไม่รกดูไม่รกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับจำนวนแผงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก แผงได้นะครับ ถือว่าเป็น Master Grade ตัวหนึ่งที่แผงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าส่วนสูงมันจะสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมการประกอบไม่น่ายากนะครับ จากที่เคยประกอบ Hunting Falcon มานะครับ ก็ ก็โอเคนะในระดับหนึ่งแต่ว่าตัว Hunting Falcon น่ะมันจะมีปัญหาตรงที่เดือยที่มันเสียบเชื่อมกันเนี่ย มันจะเดือยเล็กนะครับ ผมต้องกดอย่างระมัดระวังนะครับไม่งั้นก็เดือยถ้ากดไม่ตรงอ่ะเดือยก็อาจจะหักได้นะครับ แต่ตัวนี้จากที่ดูน่าจะมีการพัฒนาอะไรไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ผมสำหรับตัว Blade king นะครับ ก็ ออกงานมาตัว Blade king ตัวนี้นะครับ ก็เว้นจากตัวของ Hunting Falcon อยู่ประมาณหนึ่ง ประมาณเกือบเกือบปีเหมือนกัน ก็น่าจะมีการพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Blade king ตัวนี้นะครับ ก็ยังซื้อหากันได้นะครับ ตอนนี้ในราคา ตอนนั้นเปิด pre อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ได้งานขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่านะ แล้วก็เป็นงานที่สวยมากๆนะครับ ตอนนี้ราคาก็อาจจะ ขึ้นไปนิดหน่อยประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย บวกลบประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องส่องแผงวันนี้นะครับผมยังไงก็ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ลองดูแล้วกันว่างานตัวนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่าเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไง ประกอบตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนะครับโอเคครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ